嘘なってた胸の音揺さぶっても聞こえないこぼれ落ちた
จากนั้นพระเอกของเรานั้นก็ได้นำผลึกนี้ไปแลก หนึ่งหมื่นเหรียญทองหรือนำเลือดอสูรที่แข็งแกร่งกว่ากิเลนไฟมาก็ได้ ว่ายังไงนะ หนึ่งหมื่นเหรียญทองหรือเจ้าจะบ้าหรือเปล่า แล้วเจ้าพูดอะไรออกมาสัตว์อสูรอย่างกิเลนไฟหายากยิ่งกว่าอะไร แล้วเจ้าอยากจะได้สัตว์อสูรที่แข็งกว่าแข็งแกร่งกว่ามันใครที่ไหนจะบ้าเอามาแลกกับผนึกกระจอกกระจอกของเจ้า คิดว่าข้าโง่หรือไงเจ้า คนเจ้าเล่ห์ ใครก็ได้เอาเจ้าหมอนี่ออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้ นางก็ได้พูดพระเอกก็ได้พูดออกมาว่าเดี๋ยวสิ แกบังอาจล่วงเกินน้อง หวังเชียนสินะ แกนี่มันคนเลวจริงๆ ข้าคำนวณผิดพลาดหรือไงเฮ้ออกไปข้างนอกได้แล้วไอ้หนุ่ม พระเอกของเราก็ได้สะบัดมือออกไปพวกแกไม่มีสิทธิ์มาไล่ข้าออกไปไปตามหัวหน้าของพวกแกมาซะ มีปัญหาอะไรกันผู้จัดการ ลีต้าให้ เจ้าหนุ่มเจ้าเล่ห์จะเอาผนึก ผลึกดาดาดมาขาย สินะ ข้าจึง จำเป็นต้องไล่เจ้าหนุ่มนี่ออกไปจากร้านของเรา หวังเชียน เป็นคนจากตระกูลหวังซึ่งเป็นตระกูลที่มีอำนาจทำให้เธอชอบมีอำนาจเกินความจำเป็นทำให้แขกหลายคนไม่พอใจ ซึ่งการทำการค้าจำเป็นต้องใจเย็นกว่านี้ไม่ใช่หรือไง น้องชายข้าขอดูผนึกของเจ้าหน่อยสิ ถ้าเป็นไปตามที่เธอพูด เจ้าได้ปลิวออกจากร้านแน่ๆพระเอกของเรานั้นหินนี่มันแค่สิ่งไร้ค่างั้นหรือ เฮ้พ่อหนุ่มเจ้าคิดอะไรอยู่ เอาเขาออกไปเขาไม่มีทางมีของมีค่าแน่นอน เข้ามาใกล้กว่านี้ เสี่ยงดวงเลยละกัน ว่ามันคือผนึกสมบัติล้ำค่าหรือเป็นแค่หินไร้ค่า ทำไมต้องทำเป็นลับๆล่อๆเจ้าจะทำมันเป็นความลับทำไมกันสุดท้ายมันก็แค่ขยะไร้ค่า สุดท้ายเป็นความจริงที่เปิดเผยพระเอกของเรานั้นก็ได้ เอามาให้เจ้าของร้านดูนี่มัน เจ้าของร้านนั้นก็ได้ทำท่าตกใจเป็นอย่างมาก ผลึกนี่มันผลึกโลหิต ผลึก มันคือผลึกที่หายากเฉพาะในเหมืองที่อันตรายมากๆเท่านั้นตระกูลหวังแค่ ครอบครองสมบัติมีส่วนผสมของผลึกแค่น้อยทำให้ผลึกของเขากลายเป็นตระกูลใหญ่ได้การประมูลครั้ง ก่อนมีคนนำผลึกโลหิต ขนาด เท้าไปเท่าปลายเล็บมาขายยังไม่ต่ำกว่า ห้าแสนเหรียญทอง จากนั้นพระเอกของเราทำไมเขาถึงทำหน้าแบบนั้น ไหนว่าเป็นแค่เศษหินดาดข้าพูดถูกหรือเปล่ามันแค่เศษหินไร้ค่า รู้หรือเปล่า เขาตั้งราคาหินนั้นไว้สูงมาก เขามันบ้าชัดๆ เจ้าของร้านก็ได้พูดออกไปเธอไม่รู้จักผนึกนี้หรือไงมัน ช่างมันก่อนข้าจะรับหิน นี่ไว้เองข้าจะต้องได้ส่วนแบ่งมหาศาลแน่ๆฮ่าฮ่าฮ่า มันแค่เศษหินดาดสินะ งั้นข้าต้องขอตัวละ ถูกต้องแกควรออกไปจากที่นี่ได้แล้ว บอกไว้ก่อนเลยนะหลัง ทีหลังอย่าเสนอหน้าเข้ามาที่นี่อีกรู้ตัวไว้ด้วยช้าก่อน จากนั้นเจ้าของ ร้านความแข็งแกร่งของคุณลีสุดยอดมากๆไม่มีทาง หนีพ้นหรอกแกบังอาจมากที่มาหลอกขายขยะไร้ค่าให้กับร้านของเรา เจ้าของร้านก็ได้ตบไปที่ผู้หญิงคนนี้หนึ่งทีเจ้าพูดแบบนี้กับแขกของเราได้ยังไงกัน นางก็ได้กระเด็นไป เสียมารยาทที่สุด ทุกคนก็ได้ต่างแต่ตกใจนี่มันอะไรกัน อยากตายหรือไงเจ้าบังอาจมากมากที่มาทำร้ายข้าแบบนี้ฮึข้าทำแบบนี้เพื่อจะทดสอบ เจ้าจงให้เกียรติลูกค้ามากกว่านี้รู้ไว้ซะว่าลูกค้าก็คือผู้มีพระคุณของร้านนี้ จากสิ่งที่เจ้าทำไปข้าไม่ฆ่าเจ้าก็บุญของเจ้าแล้ว ไม่คิดว่าคุณดีจะเป็นคนใจถึงแบบนี้ อย่าถือสาเลยนะพ่อหนุ่มน้อย พวกข้าได้ไล่นางออกไปแล้วเจ้า สิ่งที่ เจ้าทำให้เจ้ารำคาญใจไม่อยู่อีกต่อไปแล้ว นางก็แค่คนโง่ๆคนหนึ่ง ดีจริงๆที่ข้าอยู่ที่นั่นพอดี เจ้านำผลึกนี้มาขายให้เราสินะ เจ้า บอกสิ่งที่ต้องการมาได้เลยข้ายินดีจะนำสิ่งนั้นมาให้เจ้าได้เร็วที่สุด
せーの。でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。